เอ้าพี่ตาล กลับมาแล้วเหรอคะ
อีฟ นี่คุณมานั่งรอเงินเดือนผมอีกแล้วใช่ไหม เฮ้ย วันนี้เงินเดือนผมออก อ่ะเอาไป 6,000 ค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งหมด ใช้จ่ายประหยัดประหยัดด้วย
แต่ว่าเงินนี้มัน
ไม่ต้องพูดมากได้ไหม แล้วดูสิ มานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย มาลุกเลยลุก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 ไปไปลุกลุก นี่ วันๆอยู่แต่บ้านเนี่ยทำอะไรก็ไม่ทำทำงานก็ไม่ทำ คุณไปเอาน้ำโค้กมาให้ผมกินเลยนะแล้วก็ไปปอกผลไม้มาให้ผมด้วยไป ไปสิ น่ารำคาญจริงๆเลย
นี่ ลูกชายฉันเขาอยากกินน้ำโค้กเขาไม่ได้อยากกินน้ำบูฮาวายจ้ะ
แม่คะพอดีว่าน้ำโค้กมันหมดนะคะเหลือแต่น้ำบลูฮาวาย
เฮ้ย เธอเนี่ยเป็นลูกสะใภ้ไม่ได้เรื่องจริงๆเลย เดี๋ยวฉันจัดการเอง <laughs> น้ำซอสข้าวขาหมูที่ฉันกินเหลือ เอามานี่ เทลงไปเยอะๆนี่ ต่อด้วย น้ำเปล่านิดนึง <laughs> เห็นไหม ได้น้ำโค้กละ <laughs> เอาไปจ้ะ ผลไม้เนี่ย มันต้องใส่อะไรลงไปสักนิดนึงมันถึงจะอร่อย น้ำจิ้มข้าวขาหมูที่แม่กินเหลือ <laughs> เปิดยากนิดหนึ่งลูก พอดีแม่แช่ตู้เย็นไว้นาน <laughs> ราดลงไปจะได้อร่อยอร่อย แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันสักนิดนึง จับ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 ชึบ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  เรียบร้อย ไป เอาไปให้ลูกชายแม่กินกัน นางสะใภ้ซื่อบื้อ
ไอ เอออย่างนั้นแหละเออ
มาแล้วจ้า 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 พ่อทูลหัว พ่อลูกชายสุดที่รักของแม่ พ่อหัวหน้าครอบครัว อันนี้จ้ะผลไม้ที่ลูกต้องการ แม่เอามาประเคนให้ถึงที่เลยเนาะ
ขอบคุณมากครับแม่ เออแม่เห็นเอมไหมครับ เรียกมาให้ผมหน่อยสิผมเมื่อยขามากเลยอะ
พอดีหนูอีฟเขาเตรียมน้ำให้ลูกอยู่นะ
เผ็ดเผ็ด
โอ้พี่ตาลค่ะน้ำค่ะน้ำ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทั้งผลไม้ทั้งน้ำ อีฟ แม่
กลับมาถึงบ้านเนี่ย ก็ทำตัวเป็นคุณชายเป็นเจ้านายเลยนะ ก็อีแค่เงินเดือนออกทำมาเป็น ทำไม วันนี้เงินเดือนออก เอาไปใช้แล้ว 6,000 แล้วก็ใช้ประหยัดประหยัดด้วย แหม ทำอย่างกับตัวเองอะไม่กินไม่ใช้ในบ้านเลยหรือไง ฮะ เงินแค่ 6,000 แค่ค่าตัวเมียแกเนี่ยที่แกเอาไปนอนกอดเอาไปหอมทุกคืนทุกคืนเนี่ยมันยังไม่พอเลย ไม่ว่าจะค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะต่างๆแต่อีกแค่เงินเดือน 18,000 ทำตัวอีกกับเป็นเจ้านายแหม เนี่ยถ้าไม่ใช่เพราะพวกผู้หญิงอย่างฉันดูแลบ้านกวาดบ้านถูบ้านซักเสื้อให้แกใส่ แล้วก็ถ้าไม่ใช่เพราะเมียแกหรอกเหรอ แกน่ะถึงได้ออกไปทำงานนอกบ้านอย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องภายในบ้าน ฮะ วันนี้เงินเดือนแกออกใช่ไหม เดี๋ยวคนอยู่นี่นะ ไหนเงินแกอยู่ไหนเงินเดือนแกอยู่ไหนหมดเอามาให้หมดเลยนะไหน
แม่
ฮะเน่ ถ้าแกไม่ยอมเอาเงินให้นะ งั้นวันนี้แกก็ไม่ต้องกินข้าวแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปนอนในบ้านด้วย
ครับครับครับ อ่ะอีฟ
โด โด ยังทำหน้าไม่พอใจอีก ไหนในกระเป๋าแกมีเหลือไหมไหนดูสิไหนไหนมัน
แม่ หมดแล้วไม่มีแล้ว
แค่นี้ เน่หนูอีฟ สมัยเนี้ย การเงินที่บ้านน่ะ ผู้หญิงอย่างเราต้องเป็นคนดูแลนะลูกมันถึงจะไปด้วยกันได้ดี ถ้าวันหลังไอ้เจ้าตาลูกชายสุดที่รักของแม่เนี่ยมันไม่ให้เงินเดือนหนูอีฟนะหนูอีฟรีบมาบอกแม่นะลูกเดี๋ยวแม่จะจัดการมันให้
ค่ะแม่
นะดู ยังทำหน้าไม่พอใจอีก
แม่
ทำไม ต้องมาพูด ดู ครั้งหน้าสู้มันนะลูกอย่าไปยอม ไม้หน้าสามฟาดเลยลูก